สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องว่าน้ำดื่มบำบัดโรคอะไรได้บ้าง จากคำถามที่อยู่ใน inbox ที่ท่านผู้ชมได้ส่งเข้ามาว่าน้ำเนี่ยช่วยรักษาโรคป้องกันโรคได้หรือไม่ ในขั้นแรกเลยก็คือท่านต้องรู้ว่าในร่างกายเรามีน้ำถึง 80% และน้ำคือตัวที่จะพาเอาทุกอย่างไปสู่เซลล์ไปสู่ร่างกายทั่วร่างกาย ผ่านไปในเส้นเลือดฝอย และไปอยู่ตามอวัยวะต่างๆ ที่จะต้องใช้สารต่างๆในการทำงาน เช่นถ้าไปที่ข้อน้ำที่เราดื่มอย่างเพียงพอก็จะทำให้ไขข้อมีน้ำในไขข้อออกมา ถ้าแห้งเราก็ปวดข้อตาย และนอกจากนี้เนี่ยพวกเราอาจจะไม่รู้ว่าความดันที่สูงมากมายเนี่ยเขาเรียกว่าร่างกายขาดน้ำพอขาดน้ำเนี่ยเส้นเลือดฝอยต่างๆในร่างกายเราเนี่ยมันจะมีอาการที่เรียกว่าอุดรูไม่ให้น้ำออกจากเส้นเลือด อาการนี้เรียกว่าแก๊สล็อก อาการสำคัญอีกโรคหนึ่งคือความดันสูง ในอาการความดันสูงนี่เกิดจากปัญหามากมายเส้นเลือดแข็งตัวบ้างอะไรบ้างนะแล้วที่สำคัญที่สุดคือถ้าขาดน้ำเนี่ยร่างกายเขาจะเซฟน้ำไว้ในเส้นเลือดควบคุมการไหลเวียนเพื่อเอาออกซิเจนไปใช้พอขาดน้ำเนี่ย เขาจะบังคับให้เส้นเลือดฝอยนี้ไม่เปิดรูเลยนะปิดรูทุกรูหมดเพื่อไม่ให้น้ำรั่วไหลออกจากเส้นเลือดพอปิดเสร็จความดันจะขึ้นทันทีครับหัวใจบีบทีหนึ่งความดันขึ้นฟืดเลยนะโดยเฉพาะความดันในช่วงหัวใจบีบตัวเนี่ยจะขึ้นสูงมากและบางคนเส้นเลือดเปราะเส้นเลือดในสมองก็จะแตกได้ฉะนั้นคนที่เป็นความดันสูงเนี่ย ส่วนหนึ่งมาเกิดจากการดื่มน้ำไม่พอ ก็ถ้าเราดื่มน้ำอย่างเพียงพออาการความดันก็จะลดลงนะฮะ นอกจากนี้น้ำยังเป็นพลังงานช่วยในการเผาผลาญลดความอยากกลูโคส อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเป็นหนังตัวอย่างว่าทำไมโรคต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นก็คือเรื่องกรดไหลย้อน เมื่อเราขาดน้ำเนี่ยสมองเขาจะไม่หลั่งสารโมติลินขึ้นมา สารโมติลินนี่หลั่งที่สมองแต่ว่าไปบังคับที่หูรูด ถ้าเราขาดน้ำสารโมติลินจะไม่ออกมาน้อยออกมาน้อยพูดง่ายๆออกมาน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้หูรูด2อันที่อยู่ระหว่างกระเพาะกับข้างบนกับข้างล่างเขาเรียกหูรูด2บน ถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่สมองติลินไม่มาหูรูดข้างล่างมันปิดข้างบนเปิดกรดมันก็ไหลย้อนขึ้นมา แต่ถ้าเราดื่มน้ำเพียงพอการทำงานลำไส้ดีขึ้นไม่มีโรคท้องอืดและไม่มีกรดไหลย้อนขึ้นมา แล้วถ้าเราไม่ดื่มน้ำเลยโรคท้องผูกมาแน่นอน เพราะร่างกายเราต้องเก็บน้ำไว้ให้ได้ 80% ของน้ำหนักร่างกาย ถ้าดื่มน้ำน้อยมันก็ไปดูดน้ำจากลำไส้ออกมา อุจจาระจะแข็งโป๊กเลยนะ แล้วบางคนเนี่ยในลำไส้นี่มีอุจจาระมากกว่า 7-8 กิโล เพราะถ่ายไม่ออก หลังจากถูกดูดน้ำมาจะแข็งมากก็ไม่เคลื่อนที่ และท้ายสุดก็จะเป็นโรคตามมามากมายทั้งมะเร็งอะไรต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจะเป็นโรคหลายโรคที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้จะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะฮะ เช่นโรคท้องผูก โรคปวดหัว น้ำไม่พอวิงเวียนศีรษะความดันสูงโรคโลหิตจางปวดตามข้อเป็นอัมพาตปากเบี้ยวเป็นลมโรคอ้วนปวดกระดูกปวดเอ็นกล้ามเนื้อหูอื้อใจสั่นท้องอืดริดสีดวงทวารเจ็บคอเจ็บจมูกนะเป็นไข้หวัดผิวหนังโรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนตับไตไส้พุงทุกอวัยวะในร่างกายเราเลยถ้าขาดน้ำแล้วโรคมันจะมาทันทีเพราะน้ำนี่คือตัวเอาความร้อนจากการปฏิกิริยาเผาผลาญกลูโคสเอาออกไปทำลายสารพิษสารที่เป็น antioxidation สารพวกอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นมันก็จะถูกน้ำเอาไปทำลายเอาไปจัดการออกทางไตออกทางเหงื่อทีนี้เราจะทำยังไงครับก็ต้องดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันละ8แก้วในผู้หญิงและผู้ชายผู้สูงอายุ10แก้วแต่ให้ดีตอนเช้าตื่นมาที่บอกว่าจะให้ดื่มน้ำตอนเช้า 1-2 แก้วควรจะเป็นน้ำอุ่นที่เหลือให้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องแต่สำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักการดื่มน้ำก่อนอาหาร 1-2 แก้วขอให้เป็นน้ำเย็นเพราะว่ามันจะดูดเอาพลังงานที่จะไปทำให้น้ำอุ่นขึ้นทำให้เราเผาผลาญพลังงานมากขึ้นดังนั้นน้ำจึงเป็นทั้งสารสำคัญต่อร่างกายให้มีร่างกายแข็งแรงและยังช่วยป้องกันโรคในร่างกายมากมายและที่สำคัญคือถ้าท่านป่วยแล้วในโรคดังกล่าวไม่ว่าอวัยวะในร่างกายตรงไหนก็ตามการดื่มน้ำจะช่วยบำบัดโรคและทำให้อาการโรคนี้น้อยลงได้อย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อป้องกันโรคดื่มน้ำให้เพียงพอเป็นการรักษาโรคขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำดื่มระบบ RO ที่เหนือกว่าระบบ RO ทั่วไป เราขอแนะนำเครื่องกรองน้ำเซฟรุ่นโลมาพลัสด้วยการปรับสภาพน้ำเป็นด่างอ่อนๆ ช่วยปรับสมดุลภายในร่างกาย เพิ่มแร่ธาตุแคลเซียม และแมกนีเซียม สิทธิพิเศษสำหรับผู้ชมที่ติดตามรายการเกร็ดความรู้คู่สุขภาพ รับโปรโมชั่นสุดคุ้มจากราคาปกติ 17,900 บาท พิเศษเหลือเพียง 12,600 บาทเท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ 1210 หรือสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ พร้อมแจ้งรหัส SAFE 1210 กับแอดมินได้เลยค่ะ รีบหน่อยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มีนาคม 2565 นี้เท่านั้นค่ะ